สวัสดีค่ะวันนี้พามาทำเมนูผัดมะเขือยาวหมูสับนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมมะเขือยาวกันเลย หั่นมะเขือยาวหั่นแฉลบอย่างนี้นะคะ แล้วก็แช่ในน้ำแช่น้ำเกลือนะคะ มะเขือก็จะได้ไม่ดำนะคะ จะมีความเขียวสดอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ แช่ในน้ำเกลือเลยนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมใบโหระพากันค่ะ หอมมากเลยค่ะ สดๆงามๆเลยนะคะเนี่ย เราก็เด็ดใบโหระพานะคะ วันนี้ใส่เยอะใส่เยอะหน่อยจะได้หอมๆนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาเตรียมหั่นพริกกันเลยค่ะ ก็จะใส่พริกจินดาแดงประมาณ 6-7 เม็ดนะคะ ก็หั่นแฉลบเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อใส่ให้มันมีสีสันนะคะ แล้วก็กินเข้าไปด้วยได้ เผ็ดดีนะคะแซ่บๆเลย ต่อไปแล้วก็มาทุบกระเทียมนะคะทำกระเทียมสับกันค่ะ นี่ค่ะสับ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 ให้ละเอียดนะคะ ต่อไปเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เนี่ยเครื่องปรุงเราก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ แค่นี้ค่ะสูตรเจ๊เล็กไม่มีอะไรนะคะ ผัดออกมาก็จะเค็มๆหวานๆนิดๆหวานไม่มากนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่มากนะคะ เพราะว่าเราใส่หมูสับด้วยนะคะ รอให้น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเจียวเจียวคนคนคนให้หอมให้เหลืองเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ก็ใส่หมูสับประมาณ 2 ขีดได้นะคะ 200 กรัมนะคะ เพราะว่า เราใช้มะเขือ 2 ลูกก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ผัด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 คลุกเคล้าให้สุกเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยนะคะ ให้เข้ากับกระเทียม หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงด้วยเต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 2 ช้อนชานะคะซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เจ๊เล็กก็จะปรุงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เพราะว่าเราใส่เต้าเจี้ยวเนี่ยจะออกเค็มๆอยู่แล้ว หลังจากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หมูมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือเราก็จะได้ไม่ดำด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ ชิมรสตามต้องการเสร็จแล้วใส่มะเขือยาวลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเราก็จะขาวจะเขียวไส้ขาวนะคะ ไส้ไม่ดำเพราะเราแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ผัดด้วยไฟแรงๆนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาอบไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือเราก็สุก ทั่วถึงกันนะคะ สีเราก็ไม่ดำด้วยนะคะ น่ากินเติมน้ำเปล่าไปอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้าแห้งไป นะคะ หลังจากนั้นเราก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ หอมๆนะคะ พร้อมกับพริกจินดาแดงนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ หอมมากกันตอนนี้ตลบอบอวนเลยนะคะกลิ่นใบโหระพาหอมจริงๆเลย เป็นอันเสียบเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือยาวผัดหมูสับสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราไปตักเสิร์ฟกันได้เลย นี่ค่ะ ผัดกันจานใหญ่ๆเลยนะคะ หมูสับ นุ่มๆ มะเขือยาวอ่อนๆนะคะ หอมๆ ใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ให้อร่อยเลย นี่ ผัดมะเขือยาวหมูสับ สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ